ดิฉัน นางสาวนันทิพรมิ่งขวัญ ครูผู้ช่วยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รับมอบหมายหน้าที่พิธีกรในช่วงพิธีเปิดค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีเปิด ขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสุทธิดาตาทิพย์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียน SatriRachinuthit กล่าวรายงานพิธีเปิดการอบรมออนไลน์ เชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ ต่อท่านประธานในพิธี เรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่าน รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการนายสุรเชษฐ์ภาคำ ดิฉันนางสุธิดาตาทิพย์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียน SatriRachinuthit รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดอบรมออนไลน์เชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะในตำแหน่งครู วงเล็บว 9/2564 และการเขียนบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน วงเล็บ PA ประจำปีการศึกษา 2564 ในครั้งนี้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ คณะคุณครูบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่สอนทุกคน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนางานกับผู้บังคับบัญชาเป็นประจำทุกปี และประเมินตำแหน่งเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งครู วงเล็บว 9/2564 โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน 3 ระยะเวลาจัดอบรมจำนวน 2 วันคือ วันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม 2564 และวันอังคารที่ 26 ตุลาคม 2564 บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดงานอบรมออนไลน์เชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งครู วงเล็บว 9/2564 และการเขียนบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน วงเล็บ PA ประจำปีการศึกษา 2564 กราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานบุคคล คณะวิทยากร และผู้เข้ารับการอบรมออนไลน์เชิงปฏิบัติการที่เคารพทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ทางคณะกรรมการจัดการอบรมออนไลน์ในครั้งนี้นะครับที่เชิญผมมาเป็นประธานในครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยเพื่อนครูทุกท่านนะครับที่วันนี้ต้องรบกวนวันหยุด นะแต่ก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าการอบรมออนไลน์เนี่ย ไม่ได้เลือกวันหยุดวันธรรมดานะครับสามารถที่จะอบรมได้ตลอดเวลา นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อในเรื่องของอะไรต่างๆที่พิธีกรได้พูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะว่า เมื่อเช้าเนี่ยผมนั่งฟังท่านเลขาธิการกคศ นะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประวิตร นะครับได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของ PA นะครับก็เป็นเรื่องที่ทางกคศเขาพิจารณาแล้วนะครับว่าที่ผ่านมานะครับพวกเราเนี่ยได้รับวิทยาฐานะมาเนี่ย แต่ทำไมคุณภาพการศึกษาของพวกเราถึงไม่พัฒนาทัดเทียมต่างประเทศสักทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกคศและคณะเขาก็ หาวิธีการและแนวทางต่างๆนานาจนกระทั่งเกิดวอต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ แล้วก็ พวกเราต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่ายอมรับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็คือการตายไปแล้วมันหยุดนิ่ง มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรดีที่สุดนะครับ อย่างวันนี้ นะครับเราอาจจะได้รับว9ว10ว11อะไรก็ตามนะครับที่ทางพิธีกรได้พูดเมื่อสักครู่นี้ นะครับแต่อีกสักระยะหนึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่ณวันนี้สิ่งที่ทางกคศได้พิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่าดีที่สุดที่พวกเราจะต้องดำเนินการนะครับอย่างว9หรือว PA เนี่ย นะครับเป็นระเบียบนะครับเป็นระเบียบที่ ทุกคนที่เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยจะต้องปฏิบัติ นะครับครูก็ต้องทำต่อ ผู้อำนวยการรองก็ทำต่อผู้อำนวยการผู้อำนวยการทำต่อผอ.เขตผอ.เขตทำต่อเลขาธิการว่าไปนะครับอันนี้คือตามลำดับขั้นตอนเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นแนวปฏิบัติ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกฎหมายที่เราจะต้องดำเนินการ นะครับเพราะว่า PA นะครับอย่างที่ท่านวิทยากรพูดแล้วเมื่อกี้เนี่ยเป็นการประเมิน ตามข้อตกลง นะครับเป็นการประเมินตามข้อตกลง กกสเนี่ยเขาพยายามคิดหาวิธีการอย่างไรก็ตามที่จะลดขั้นตอนในการประเมินไม่ให้มันเกิดความซ้ำซ้อน ครูไม่ต้องหาแฟ้มครูไม่ต้องหาโล่หาเกียรติบัตรล่ารางวัลเสียเวลาเขาพยายามให้ครูเนี่ย ไปอยู่ในห้องสอนมากที่สุด นะครับเขาจึงคิดวิธีการนี้ขึ้น นะแล้ว PA เนี่ยจะเป็นการควบการประเมินหลายๆอย่างมาไว้ด้วยกันอันดับแรกเลยก็คือ การประเมินเพื่อเลื่อนขั้นเงินเดือน นะครับ ถ้าท่านไม่อยากเลื่อนขั้นเงินเดือนท่านก็ไม่ต้องส่ง PA ก็เท่านั้นเองครับท่านเลขาธิการพูดอย่างนั้นเลขาธิการคสนะ แล้วก็ประเมินเพื่อคงวิทยาฐานะ นะครับเราพูดกันมานานเรื่องการคงวิทยาฐานะ คราวนี้เขาจริง นะครับเขาจริง นะและอีกหนึ่งก็คือการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ ต่อไปนี้การเลื่อนวิทยาฐานะเนี่ยท่านไม่ต้องหอบกำลังลงไปที่ หรือว่าอะไรนะหอบเอกสารเยอะแยะนะครับกล่องไม่รู้กี่กล่องนะครับเพื่อที่จะไปส่งคณะกรรมการไม่ต้อง เขาจะประเมินในระบบออนไลน์ แล้วกรรมการนี่เขาจะแรนดอมสุ่มว่า ท่านจะไม่มีทางรู้เลยนะครับ ว่ากรรมการเป็นท่านไหน นะแล้วการส่งไม่ต้องใช้เวลานาน3เดือนรู้ผลอันนี้ผมฟังท่านเลขาพูดเมื่อเช้านี้3เดือนรู้ผลแล้วก็ส่งได้ตกส่งได้ทุกเดือน นะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เราจะต้องปฏิบัติ นะครับ ไม่ใช่โรงเรียนคิดเอง แต่อันนี้คือหน่วยงานบังคับบัญชาของเรานะครับ เป็นผู้ร่างกฎระเบียบขึ้นมาซึ่งเราจะต้องถือปฏิบัติให้เคร่งครัดนะครับในเรื่องของวPA นะ ซึ่งผมดูแล้วมันก็ไม่ยากนะครับเพราะว่า P นี่ performance นี่หมายถึงสมรรถนะ หมายถึงสมรรถภาพ นะ A agreement นี่คือข้อตกลง นะครับ PA performance agreement ข้อตกลง วิธีการประเมินก็ไม่ยากหนึ่งประเมินตามมาตรฐานตำแหน่งมาตรฐานวิทยาฐานะอันนี้ส่วนที่หนึ่ง มีอะไรบ้างมีชั่วโมงสอน มีสมรรถนะซึ่งท่านรู้อยู่แล้วครับสมรรถนะท่านต้องทำอย่างไรบ้าง อันที่สองนี่สำคัญซึ่งผมอยาก จะฝากคุณครูทุกท่านที่กำลังนั่งอบรมออนไลน์อยู่ตรงนี้ต้องฟังดีๆก็คือส่วนที่สองก็คือส่วนของประเด็นท้าทาย นั่นก็คือหมายความว่า ท่านต้องเขียนข้อตกลงกับผู้บังคับบัญชาว่าท่านต้องทำอะไรบ้าง นะ แล้วข้อตกลงตัวนี้นะครับจะไปใช้ในการประเมินเงินเดือนซึ่งปีนี้มันจะครบเมษา65ซึ่งเราจะประเมินเงินเดือนพอดีเลยครบรอบ1ปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากตรงจุดนี้ ก็ ดูแล้วนะครับผมดูแล้วเมื่อเช้านี้ผมก็นั่งศึกษาพอสมควร ก็เป็นเรื่องที่ไม่เหลือบากกว่าแรงเราหรอก นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรายังอยู่ในสายงานนี้นะครับก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะครับทางคณะกรรมการกคศเขาก็บอกเลยว่าไม่มีอะไรดีที่สุด วันนี้อาจจะมีว9ว10ว11อาจจะถึง20 30ก็แล้วแต่ อันนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ข้อยุติ นะครับจนกว่าการพัฒนาการศึกษาจนกว่าวิชาชีพครูเราจะเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปซึ่งเขามักมองว่าครูมีเงินเดือนสูงแต่ทำไมการปฏิบัติงานถึงเป็นในลักษณะอย่างนี้อันนี้เขาคิดมาตลอดนะครับเขาใช้ เวลาในการวิจัยพอสมควร ก่อนที่จะได้วตัวนี้ออกมานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมในวันนี้นะครับ ทุกท่านจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ขอให้ท่านได้ตั้งใจรับเอาความรู้จากท่านวิทยากร ซึ่งท่านวิทยากรที่เราเชิญมาวันนี้ก็ล้วนแต่ผู้มีประสบการณ์มีความสามารถนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะนำวPA นะครับไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนลงสู่นักเรียนได้อย่างมีคุณภาพนะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมก็ขอเปิดการประชุมออนไลน์ เพื่อพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งครูในวงเล็บว 9/2564 และการเขียนบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ